เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวนยางนะฮะโดยเฉพาะน้องเอ๋ยแต่งตัวสวยแบบนี้ต้องพาไปสวนยางนะฮะ
พาไปทำอะไรคะ
ไม่ได้พาไปกรีดยางนะฮะแต่ว่าสวนยางที่จะพาไปวันนี้ฮะมีคาเฟ่
<chuckles> กำลังจะถามเลย จริงเหรอโอ้ยถูกใจ
ชิคๆฮะบรรยากาศดีๆอ่ะไปพร้อมกันเลยครับ นี่โอ้โหเจออเดะคนสวยนะฮะนี่อยู่ที่สวนยางพาราครับถนนสายบ้านสายไทยบ้านช่องพรีอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ฮะมีร้านกาแฟและเครื่องดื่มฮะชื่อร้านว่า
อยู่กลางสวนยางจริงๆโอ้
Attitude นะครับเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดื่มด่ำบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้สีเขียวร่มรื่นนะฮะ
ค่ะ
เป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งฮะ
เออ
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะ
ดูสิ
โอ้โหนี่
กลางสวนยางจริงๆ
ไม่เน้นสิ่งก่อสร้างเน้นธรรมชาติล้วนๆนะถูกอกถูกใจครับแล้วก็ราคาเครื่องดื่มนะฮะก็เริ่มต้น35 บาทถึง70 บาทเท่านั้นนะครับเจ้าของร้านนะฮะชื่อว่าคุณอัญชลีตรีวัยแล้วก็คุณกิติหนุ่มรินนะฮะก็เป็น2หนุ่มสาวฮะชาวกระบี่บอกแบบนี้ครับว่าเล่าที่มาที่ไปของร้านว่าอยากจะให้เป็นสถานที่ผ่อนคลายฮะเป็นธรรมชาติลูกค้าที่เข้ามาก็สามารถจิบกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มชิลๆฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับซึ่งคาเฟ่สไตล์นี้ที่จังหวัดกระบี่ฮะต้องบอกแบบนี้ฮะมีน้อยมากโอ้โหมีเต็นท์ด้วยเหมือนเราไปแบบ
ค่ะ โอ้
ไปพักแรมอยู่กลางป่า
เหมือนไปแคมปิ้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งพอทดลองเปิดได้สัก1สัปดาห์ปรากฏว่าโอ้โหได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะฮะ
เออ
ไม่ต่ำกว่าวันละ80 คนช่วงแรกฮะโอ้โหตอนนี้ก็หลายร้อยนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะ ค่ะ
ก็ทำให้มีรายได้เยอะทีเดียวนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะใครสนใจชอบแบบคาเฟ่สายธรรมชาตินะ
สาย adventure หน่อย
ไปได้ไปที่ร้าน Attitude ครับหรือว่าถ้าไปไม่ถูกนะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้ 095 016 6633 นะฮะพี่ว่านี่เหมาะกับอะไรรู้ไหม
ยังไง
ครอบครัวฮะ
เออ
มีลูกเด็กเล็กแดงโอ้โหปล่อยวิ่งไปเต็มที่เลยนะ
สายเน็ตไอดอลก็ห้ามพลาดนะถ่ายรูปน่าจะสวยนะเออต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ไง
<laughs> ครับ